สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ เรามีข่าวดีของบอสนกพงศกรแห่งวงหมอลำเสียงวิหคนะครับ บอสนกและบอสนุนะครับ ก็อยู่ด้วยกันตอนนี้นะล่าสุดเนี่ยก็มีน้องคนหนึ่งนะครับ มาสมัครในเสียงวิหค เรียกว่าเป็นเด็กหญิงแล้วกันนะ เด็กหญิงคนนี้หน้าตาน่ารักนะครับ ถ้าได้แต่งองค์ทรงเครื่องคือสวยไม่แพ้ใครเลยนะ แต่โดยความที่ว่าทุกอย่างมันก็ต้องมีจุดเริ่มต้นเนาะเป็นธรรมดา แต่จุดเริ่มต้นของเด็กผู้หญิงคนนี้ที่มาสมัครเสียงวิหคเนี่ยเขาไปร้องเพลงตามงานวัด ไปร้องเพลงเปิดหมวกครับเปิดหมวกไม่ใช่เปิดหมวดนะ เปิดหมวกกับแม่ของเขาที่ตามงานต่างๆนะ โดยความที่ว่าน้องคนนี้เนี่ยเขามาสมัครกับเสียงวิหคนานแล้วนะครับ นกพงศกรเนี่ยเขาก็ได้เบอร์นะ ก็ลองโทรคุยกันนะให้มาสมัครเลย บ้านน้องอยู่บ้านพร้าวครับ นกพงศกรนะเขาก็รับไว้นะ บ้านพร้าวหรือสามพร้าวที่ใครๆหลายคนรู้จักนะสามพร้าวเนี่ยยังมีเด็กที่เสียงดีอย่างนี้อยู่หรือเปล่านะ แต่ว่าน้องคนนี้คือพิเศษอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ขยันและก็กตัญญูด้วย เสียงหวานนะครับ หน้าหวานคักเสียงก็หวาน นกพงศกรเลยรับไว้เลย โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก น้องโชคดีมากๆที่ได้เจอบอสทั้งสอง บอสที่มีแต่ให้ ยังไงก็ขอให้เสียงวิหคเนี่ยปังปังปังนะครับ น้องรูปร่างดี หน้าตาดี เสียงดี โชคดีที่มาเจอสองผู้ใจบุญอย่างบอสนกแล้วก็บอสนุ ก็เลยรับไว้เพื่อต่อยอดองค์กร ความสามารถของน้องนะครับ มันจะสร้างแล้วก็จะช่วยให้น้องเนี่ยมีประสบการณ์มากขึ้น ดูตัวอย่างน้องอาอายนะครับ เหมือนที่แอดดิวเคยบอกนะ จะมี generation ใหม่เข้ามาเรื่อยๆ แต่เราก็ต้องเปิดใจนะ เพราะว่าแฟนคลับนกพงศกรส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกเลยนะครับว่ารับเลยรับเลยจ้า เป็นกำลังใจให้เลย รูปร่างน้องหน้าตาดีเสียงดี รับเลย อยู่กับหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรเนี่ยถ้าขยันและอดทนเป็นเด็กดีเชื่อฟังหัวหน้า มีแต่จะเจริญรุ่งเรืองแน่นอน ยังไงก็เฮงๆปังๆ เพราะพวกเราทุกคนเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนให้อยู่ในเสียงวิหค ถือว่าเป็นบุญมากๆเลยนะที่ลูกหลานได้มาอยู่กับบอสทั้งสอง ชีวิตสงสารมากๆนะครับ คือน่าสงสารคัก ตั้งใจนะครับ ตั้งใจเอา บอสทั้งสองเข้าใจกว้างครับ ใจดีใจบุญ พร้อมให้อีหลาเนี่ยประสบความสำเร็จอยู่แล้วนะ บอสที่มีจิตเมตตา จิตใจดี อีหล่าตั้งใจเอาหัวหน้าเพื่อนให้โอกาสแบบนี้ขยันแบบนี้นะครับ เอาทุกอย่างเด้อ หัดเต้นหัดลำเก่งๆ แม่ FC เสียงวิหคเป็นกำลังใจให้อยู่แล้วล่ะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวเสียงวิหคนะ บอสเพื่อนเมตตาให้โอกาสแล้วก็คว้าโอกาสไว้ให้แน่น สู้เอาพัฒนาตนเองเอาให้เก่ง ให้ดังในมื้อหน้าเด้อ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรกนะครับ แต่น้องมีพรสวรรค์อยู่แล้ว พื้นฐานน้องเสียงดี เสียงหวาน ยังไงน้องแค่ไปตบซ้ายตบขวาแต่งองค์ทรงเครื่องนะครับ แล้วก็รู้เทคนิคการอยู่ร่วมกับผู้คน แล้วก็การวางตัวนะครับ ว่าวงนี้องค์กรนี้เขาเป็นกันอย่างไรเขาทำอะไรบ้างนะ เวลาเจอผู้คนต้องมีความมั่นใจขนาดไหนต้องใส่ความมั่นใจเข้าไปนะต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับ เดี๋ยวทางบอสนกกับบอสนุเขาก็จะสอนตรงนี้เองนะ ซึ่งเราเห็นได้จากน้องอาอายแล้วนะครับ <coughs> อย่าไปดราม่านะว่ามีเด็กคนใหม่มาแล้วจะลืมน้องอาอาย เพราะว่าน้องอาอายเนี่ยเขาเป็นลูกของพ่อนกอยู่แล้วล่ะนะครับ ส่วนน้องคนเนี้ยก็เข้ามาในฐานะที่เหมือนเด็กฝึกงานอะเหมือนเด็กที่ต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง บางคนนะครับเม้นสุ่มมาเลยนะ น้องอาอายก็ยังยืนหนึ่งอยู่ในวงนะครับ แต่เด็กๆคนใหม่ ๆ ที่เข้ามาเนี่ย ถามว่าตามหลักความเป็นจริงเนี่ย เราก็ต้องควรให้โอกาสเด็กน้อยถูกไหม เพราะว่าเขามีความสามารถให้กำลังใจแล้วก็รักน้องอาอาย ต้องรักวงนำน้องอาอายอยากให้วงดังงานเยอะพ่อแม่ FC บางคน อย่าเห็นแก่ตัวนะ อย่าเห็นแก่ตัวเองอาอายมาเห็นคลิปนะครับ คงเสียใจนะครับ มาเห็นคอมเมนต์คงเสียใจที่ทำไมหลายท่านบอกว่าไม่อยากให้รับไม่อยากให้มีน้องใหม่เข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับ วงมีนักร้องมากหน้าหลายตาอยู่แล้วนะ เพิ่มกระแสสตอรี่เข้าไป วงก็มีงานมากขึ้น คนรู้จักมากขึ้น มีคนมาใหม่ๆนะครับ เพื่อที่จะมาเปิดประสบการณ์ เพื่อที่จะมาเข้าสังคม คนดูเนี่ยเขาอยากจะเห็นอะไรใหม่ๆนะ จะได้เห็นคนใหม่ๆ เข้ามาในปีที่ 5 บ้างอะไรประมาณนี้ งานก็จะเพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่น้องอาอายต้องการ พวก FC ตามกระแสนะครับ ถ้ารักน้องอาอายจริง ๆ จะรู้ว่าน้องอยากให้วงดังขนาดไหนนะครับ อดทนสู้สร้างฝันให้ตัวเองในวันที่น้องมีชื่อเสียง ขออย่าลืมพ่อนกและก็ย่านุผู้ที่มีแต่ให้แล้วก็ให้โอกาสตรงนี้สำคัญที่สุด แล้วก็ถือว่าเด็กคนนี้โชคดีมากๆ ที่ได้มาอยู่ในครอบครัวเสียงวิหคนะเชื่อฟังคำสอนจากป้าๆแม่ๆในวง เพราะทุกคนคือพ่อครูและแม่ครูที่เก่งนะครับ สุดยอดมากๆครับนะ เราก็จะติดตามเด็กคนนี้ตลอดไปแล้วกันนะครับ ยังไงก็ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวยังไงไปเจอกันใน EP ต่อไปแล้วกัน จะบอกว่าการช่วยน้องเขาแบบนี้จะได้บุญมากๆ เพราะว่าหัวหน้านกเนี่ยเป็นคนให้โอกาสคนแบบนี้เสมอนะครับ เราพร้อมสนับสนุน วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ